สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบพ้อกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะอ้อมๆกับพาพี่พาน้องพา เอฟ ซี ทุกคนมาชมนะคะ พิธีที่เพิ่นมากราบไหว้นะคะ กราบไหว้ปู่ตาเวชสุวรรณเนาะกับความเชื่อที่เพิ่นเชื่อกันไว้นั่นแหละค่ะเนาะไปเมืองไปชมนำกันค่ะ
เออดีๆเออให้ให้เฒ่าแก่ดีๆงานดีๆอ๋อพ่อปู่ว่า คักปานยังได้สมมาสมหมายแล้วเราก็เอาว่าซั่นเด้อบาด หลานก็มาฮอดมาถึงมาเลี้ยงมาเสียได้อบาด เออ เดี๋ยว
น้ำเปล่า เท่แล้วว่าแม่นบ่
น้ำเปล่าซื่อๆนี่ มันลูกนายพลผุนนั่นน่ะพ่อมันเป็นทหารผุนนั่นน่ะ
มาอีกบ่พอกันเลย มาสิหลาย
เว้ยไปบอกอย่างใส่ใส่เลย
นั่งหลายยังไง
นั่งหลายผู้ว่านั่งหลาย
ไม่เกี่ยวใส่แล้วมัน
มาพี่มาพี่
แก้บนปู
ไปเมืองนอก
แม่น
เออไป
เกาหลีเกาหลี
เออไปไปมาแล้วไปแล้วบ่
ยังนี่เด้ยังน้ำโคโมอยู่นี่
โอ้โอ้จะได้ไปบ้านนี่
สิได้ไปว่าซั่นมันก็
เหลือบ่เหลือบ่ทูบ
เดี๋ยวอยู่บ่ เจาะคอแล้วเดี๋ยวนี้
สาธุสาธุ เด้อปู่เด้อย่าเด้อเอาไปลูกหลานพร้อมหน้าพร้อมตากันมาหาปู่หายา
อันอัน ผูกแขนพร้อมเด้อปู
ครับ ลูกผู้หลานมื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันมาหาปู่หายามื้อนี้ลูกลูกหลานอันนี้นำ
อีหยังแน่หรอบ่เคยกินก็ได้กินบาด
เบียร์เบียร์มีบ่บ่มีเนาะเบียร์ก็บ่มี
เบียร์เบียร์บ่ให้กิน
เบียร์เบียร์บ่มีมีแต่เราเลดเราเลิศละมีไม้ปู่ย่าของหวานก็มีของหวานก็มีอ่ามื้อนี้ของลูกของเต้าของลูกหลาน
สร้างมันเป็นท้องว่าซั่น อืม
คือนายวุฒิ
วรวุฒิ
เพิ่นเออนายวุฒิ
วรวุฒิโอภาส
วรวุฒิโบภาคเออนี่ลูกลูกหลานเคยมาขอปู่ขอยาผู้มาขอแม่นอ่าพ่อยายเวท
พ่อ แม่นโดย
พระเวทโอภาคนี่ล่ะ
โดย
ลูกลูกหลานมาขันลูกหลานได้ไปเมืองนอกเมืองหน้าอ่าก็สิได้ไปอ่าได้หัวหมูมาถวายปู่ถวายยาแต่ว่าบ่ทันได้ไปหรอกปู่อ่าผ่านแล้วผ่านแล้วแต่ว่าเพิ่นก็สิได้ไปอยู่ผ่านแล้วลูกหลานก็จะว่าได้นำมาให้ปู่ย่าเด้อ
กำกำหนดบินไม่ไหวนี่ล่ะปู่เอ้ย
ลูกไปอยู่ทั้งคุณกับเบิ่งแง่งเด้ไปอยู่เกาหลีเด้เนาะ
โดย
ไปอยู่เกาหลีเพิ่นว่าไปทางเกาหลีเพิ่น
น้ำปกปักรักษาคือเก่าละปู่เอ้ย
น้ำเบิ่งน้ำแง่งคือเก่าได้ลูกลูกหลานก็ดีอ่าจักปีลูกเฮ็ดจักปี
สี่ปีสิบเดือน
อ่าสี่ปีสิบเดือนปู่อ่าลูกจะไปอยู่สี่ปีสิบเดือนจักสิมาเทื่อนึงอ่าลูกลูกหลานก็จะมามาหาปู่หายาก็ขอพรน้ำปู่น้ำยานี่ละเบิ่งให้แง่งให้คุ้มให้ครองสมรักษาลูกเต้าลูกหลานให้ไปอยู่ไกลอยู่ไกลทางไหนกันลูกหลานเกิดหอดเกิดหาอ่าไปหอดลูกหอดเต้าหอดลูกหอดหลานที่เก่าการงานก็ขอให้ได้ดีๆแต่เจ้านายอ่า ใจ
ใจดีๆใจงานดีๆโดยโดย
ดีๆใจดี งานดีๆเงินดีๆแต่ว่าลูกลูกหลานก็จะว่ามาหาปู่หายาก็ขอให้ปู่ย่าซอยลูกซอยเต้าซอยลูกซอยหลานนี่สมมาสมหมายแล้ว
เขาหักเขาแพงแล้ว
บาดไปเหตุการณ์งานไปซอยลูกซอยเต้าซอยลูกซอยหลานกันเบิ่งแง่งลูกเต้าลูกหลานเด้อาศัยใช้พึ่งพ่อปู่แม่ย่าปู่หูแก้วตาทิพย์ซองให้แลลูกลูกหลานย่ำไปย่ำมาให้เบิ่งให้แง่งให้คุ้มให้ครองรักสมรักษาลูกหลานให้ใหญ่พกกันหารอย่าไอ้ผ้านั่นหายสิ่งบ่ดีบ่งามก็ให้ปู่ให้ย่าปัดไปหนีจากลูกจากเต้าจากลูกจากหลานมีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาถ้าผิดหวังสิ่งใดก็ให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างขอพ่อปู่คุ้มครองสมรักษาลูกและหลานให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้ก็บ่ทันได้มีขอให้ลูกเต้าดีมีแห้งมีสุขภาพแข็งแรงอีกอันหนึ่งสงกรานต์ก็ ผ่านไปปู่กับปีใหม่เฮาสงกรานต์นี่ล่ะก็ขอให้ลูกหลานโชคๆหมานๆก็ให้ร่ำๆรวยๆให้เฮงๆกันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพ่อปู่แม่ย่า
สาธุ
อ้าวลูกหลานอยู่ดีมีแห้งโชคหมานร่ำรวย
นี่นี่นี่ เอาไว้เอาไว้ยกยก มาไหนลูกนี่คือ อันน้ำคืออันนั้นเป็นน้ำมุ่น แล้วนี่มุ่นปูน เดี๋ยวเอาเอาว่างไว้ละบาดเนี่ยเขา พอเขาว่างไว้แล้วเขาต้องแจกจ่ายพี่น้อง เอาตั้งหากนี่ล่ะเอาตั้งหาก ไม่เอาเอาออกได้เหรอช่วยอันนี้ของผมอยู่นี่เนี่ย ขอถุงตะแหลมมาไหม ไหนตะแหลมอยู่ไหนเอาถุงใหญ่ๆหน่อยมาใส่ข้างนอก ถุงตะลาย เอาถุงตะลาย เออเอาใส่เอาใส่ไว้ อ่าหงเอาเอาขอแนวหัวหนึ่ง โดยโดยสิสิไปให้ ให้ทั้งอันแม่เฒ่าทั้งป้า ฝากเพิ่นฝากเพิ่นเมื่อนะ
ถุงหน่อยครับ
น้อยก็อดเอา
สิมีการผูกแขนกันนะคะเนาะนี่จะผูกแขนไปนำในมือเดียวเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะเนาะ
เอาไป
โอ้เอาสองเส้นเลยมันก็สิอยู่ เอาสาม
ไปผู้ใดก็ได้ผู้ที่ไปเดินทางไกลให้โชคให้มาน เอ่อพ่อปู่ก็คุ้มครองรักษาให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุข
พันล้านมาอยู่บ้านเฮาเด้อครับเด้อ
โอ้
เออพันพันล้านเด้อครับเด้อ นั่นน้องดอง เอามันก็คือกันล่ะครับดองเรื่องนี้ ตึกปลาตึกปูกินเอา เด้เขาว่าพ่ออยู่ครับพ่ออยู่
ไปหลังไปเป็นเศรษฐี ไปอยู่บ่ บ่นี่ไปนำกันอยู่บ่ เดินทางปลอดภัย เพิ่นไปล้างตัวพลวุฒิไปบอกซาโพด
ค่ะหลังจากไหว้ปู่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิมีการกินข้าวร่วมกันเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็ผูก ไม้ผูกมือผูกแขนกันเนาะให้พรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับ สำหรับคลิปนี้อ้อมๆก็สิขอลาไปแล้วเนาะขอขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังแรงใจติดตามกันอยู่เสมอเนาะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆนะคะ